ในสภาวะการนี้จะเห็นว่าการมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาหลายโรคเลย คนเราป่วยเพิ่มมากขึ้น บางคนเป็นโรคมะเร็งก่อนวัยอันควรนะคะ บางคนเป็นภูมิแพ้เรื้อรัง หรือบางคนก็เป็นโรคที่ภูมิคุ้มกันทำร้ายร่างกายเราเองนะ โรคต่างๆเหล่านี้นะคะ มันเกิดจากสาเหตุหลักๆที่สำคัญเลยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายคุณไม่แข็งแรง วันนี้เกอยากจะบอกว่าถ้าเราดูแลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง เหมือนเราอ่ะมีหมอที่เก่งที่สุดอยู่ในร่างกายเราเลยค่ะ เราจะไม่ป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เลย วันนี้เก๋มีตัวช่วยค่ะ ที่จะช่วยดูแลภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรงนะคะ นั่นก็คือนูติก้าค่ะ นูติก้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเพิ่มให้ภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรงขึ้น ดูแลให้คุณแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวและย้อนวัยของคุณได้เลยค่ะ ในนูติก้ามีสารสกัดที่สำคัญนะคะ ตัวแรกก็คือเบต้ากลูแคน ตัวที่สองก็คือเห็ดหลินจือ ตัวที่สามก็คือโสม ตัวที่สี่ก็คือถั่งเช่า อีกตัวหนึ่งก็คือ แอล-อาร์จินีน และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ แอล-ซีสเตอีน นี่เป็นสารสกัดหลักๆที่สำคัญในนูติก้า ตัวแรกเบต้ากลูแคนนะคะ ตัวของเขาจะช่วยเพิ่มปริมาณของเม็ดเลือดขาว ทำให้เรามีเม็ดเลือดขาวที่มากขึ้น เม็ดเลือดขาวก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะคะ รวมทั้งทำให้เม็ดเลือดขาวที่เรามีอยู่เนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เขาก็จะดูแลและปกป้องเราจากเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ รวมทั้งเสริมภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรง เพื่อให้เราปลอดภัยจากโรคต่างๆ อีกตัวหนึ่งก็คือ แอล-ซีสเตอีน แอล-ซีสเตอีน จะเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายเราหลั่งกลูตาไทโอนได้เองนะคะ กลูตาไทโอนเป็นสารสกัดที่สำคัญที่จะดูแลตับของเรา ถือว่าเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่เด่นมากๆเลย นอกจากจะช่วยดูแลตับแล้ว เขาก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณให้เรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใส พร้อมทั้งบำรุงตับด้วย แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับของเราด้วย อีกตัวหนึ่งก็คือ แอล-อาร์จินีน ตัว แอล-อาร์จินีน เนี่ยตัวของเขาเป็นไนตริกออกไซด์ค่ะ เขาจะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยขยายตัวกว้างขึ้น ทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น รวมทั้งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือด อีกตัวหนึ่งก็คือโสม สารสกัดจากโสมจะช่วยผ่อนคลายความเครียด ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยเหนื่อย ไม่ค่อยเพลีย มีกำลังวังชามากขึ้น พร้อมทั้งเป็นตัวที่ช่วยทำให้ลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดเรา แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วย อีกตัวนึงก็คือเห็ดหลินจือค่ะ ของเราใช้เห็ดหลินจือสายพันธุ์ที่มีสารอาหารเยอะที่สุดนั่นก็คือเห็ดหลินจือสีแดงสายพันธุ์ลูซีดัมนะคะ ตัวเห็ดหลินจือเขาก็จะบำรุงร่างกายเรา เพิ่มภูมิต้านทาน ป้องกันเซลล์มะเร็ง ลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ลดน้ำตาลในกระแสเลือดเราด้วย เพราะฉะนั้นก็จะดีกับผู้ป่วยที่เป็นทั้งเบาหวาน แล้วก็มีภาวะของโรคตับโรคไต อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือถั่งเช่า ถั่งเช่าตัวของเขาเนี่ยเป็นไนตริกออกไซด์อยู่แล้ว แน่นอนค่ะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น ลดความดันนะคะ ลดคอเลสเตอรอลนะแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย จะเห็นว่าสารสกัดที่สำคัญในนูติก้าเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยเสริมทั้งภูมิต้านทานที่แข็งแรง รวมทั้งฟื้นฟูสุขภาพคุณ เท่ากับเขาจะช่วยย้อนวัยคุณให้คุณกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง วิธีการรับประทานค่ะ ให้รับประทาน หนึ่ง เม็ดก่อนนอน นูติก้าจะทำให้คุณหลับลึก หลับสบายอ๋อและที่สำคัญเขาจะช่วยกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ด้วยค่ะ มันคือฮอร์โมนแห่งการเป็นหนุ่มเป็นสาว อย่าลืมนะคะ ดูแลภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เหมือนคุณมีหมอที่ดีที่สุดอยู่ในร่างกายคุณค่ะ นูติก้าวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ